ว้าวเจอพิเศษอีกแล้วครับ เจอไฮไลท์ นะครับพี่น้องแม่งยังครับเป็นคล้ายๆด้วงเนาะ ผสมพันธุ์ครับนี่ งามๆเลยนี่ โอ้ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เนี่ยธรรมชาติสร้างมานะครับ เพิ่นกำลังผสมพันธุ์กันอ๋อเป็นตัวด้วงสวยด้วย โอ้ผมจะไม่ทำอะไรเขานะครับผมจะปล่อยให้เขาไป เป็นธรรมชาติงามขนาดพี่น้อง สวยๆเดี๋ยวขออนุญาตจับดูหน่อย นี่ครับ ด้วงชนิดหนึ่งนะครับ คล้ายๆตัวกวางเนาะ นี่ครับ คล้ายๆตัวกวางหน้าท้องสีดำ หลังสวยมากนะครับเป็นสีส้มกับสีเหลืองพี่น้อง งามครับงาม เพิ่นมีครอบครัวด้วยครับด้วยนะ นี่ครับนี่ครับเมียเพิ่นไปแล้วไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมก็สิปล่อยเพิ่นไปครับ ขออย่าเพิ่นมาทายกัน นี่ครับสวยมากเลย โอเค เดี๋ยวจะปล่อยเขาคืนธรรมชาติเนาะ นะครับคืนความงามให้ธรรมชาติ นี่ครับนี่ครับ น่าจะเป็นด้วงเนาะ น่าจะเป็นด้วงชนิดหนึ่งนะครับด้วงครับสีธรรมชาตินะ โอ้ธรรมชาติสร้างมานี่ บ่มีการแต่งเติมนะครับ บ่มีการระบายสีนะครับบ่มีการทาสี สีธรรมชาติเลย งามขนาดครับพี่น้อง มันเจอของดีเยอะแยะเลย โอเคโอเคสวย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  พี่พ่อเจออะไรมาดูนี่
เห็ดเพาะ
ว้าวตัวอะไรเนี่ยสวยๆนี่ เขาเมื่อกี้เขากำลังผสมพันธุ์กันอยู่ นี่ไง
แม่คาม
นี่เขาอยู่เงี้ยลูกโอเค กำลัง เนี่ยแล้วปล่อยเขาไปทางธรรมชาติเนาะโอเคครับสวยสวยแจ็คพอตอีกชนิดหนึ่งครับในป่า อันนี้ปลงนะครับปลงแล้วนี่ อันนี้ผลของปลงนะครับที่มันสุกแล้วพี่น้อง นี่ครับโอ้เขาไปปลูกขยายพันธุ์ได้เลยครับ
ไม่อยู่เหรอ
มันก็พืชตระกูลเดียวกันกับไอ้นั่นน่ะ อะไรอินทผลัมใช่ไหม ปงเยอะมากนะครับเด้อพี่น้องเด้อ สวยนะครับ ขออนุญาตจับดู นี่ครับผลเป็นแข็งๆครับพี่น้อง บีบบ่เขาด้วยครับนี่เป็นแข็งๆนี่ครับเป็นเมล็ดว่าเดิมมันเป็นเมล็ดออก ก็สิเกิดเนาะอ๋อคักๆนี่ครับ ตรงมีเยอะอยู่ครับตรงนี้พุ่นนะ เอาไปปลูกประดับบ้านได้เด้อพี่น้องไม่ประดับสวยๆปรง
แล้วเอาไปกินได้ไหม ไม่นั่งอยู่ตัวนั้น
กินไม่ได้หรอก
นั่นแหละ
ปลูกประดับบ้านธรรมชาติล้วนๆนี่พี่น้อง นะครับพุ่นนะครับซุ่มนี่มีปงหลายต้นนะ อ๋ออันนั้นเป็นปงที่เป็นหัวที่มีลูก มีผลสุกเนาะขยายพันธุ์ได้ต้นนะ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมพี่น้อง
แจ็คพอตแล้วพี่น้อง
ผมเจอเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ เป็นเห็ดธรรมชาติคล้ายๆ เห็ดก้อนทังนะครับ เบิ่งไปแล้วมันมืดโอ้โหเหมือนแบบ คือเหมือนร่มที่กลางนะครับแมนบอนี่ และอีกอย่างก็เหมือน สวยครับธรรมชาติ สร้างมาเนาะ นะครับถ้าพลิกขึ้นมันก็เหมือนน้ำเต้าเนาะ สวยนะครับ ดอกเห็ดเหมือนกับไอ อันนั้นนะ นิวเคลียร์ระเบิด นะครับ <laughs> สวยสวย ธรรมชาตินะครับธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมาพี่น้อง เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ตัวนี้เน่าแล้วครับตัวนี้ เน่าคล้ายๆเห็ดก้อนทางแต่บ่แม่นนะครับเนาะ จะเห็ดหยังพี่น้อง ต้องไปถามแม่อยู่บ้านก่อน หมากที่มันโลนกันเลยนะครับ เบิ่งใบเพิ่นก่อนนะครับ นี่ครับมีมดแดงมาอยู่นะครับยอดเพิ่นนี่กินได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ กินกับลาบปูลาบปลาเด้อครับยอดเพิ่นนะครับ นี่ครับหมากเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งหมากที่มันโลนจะแสงยังบ่อ่อนเนาะ นี่ครับไอ้น้อง ลักษณะของผลกระโดนนะครับเนาะนี่ กระโดนป่านะครับใบใหญ่เนาะใบยอดเพิ่นกินได้นะครับ นี่ครับ เกสรเพิ่นที่เป็นออกจากดอกนะครับนี่ นี่ครับนี่ครับ กระโดนป่านะครับพี่น้องก็เห็นบ่ เห็นแต่ยอดมันนอกกี่ก็ลาป่าดีครับเพิ่นมีหมากคือกันนะครับเด้อ กระโดนป่านะครับนี่ครับ นี่ครับยอดกระโดนนะครับเนาะ มีผลมีหมากอ่อนผอมเทิงๆเดี๋ยวผมจะซูมมาไกลๆนี่ครับนี่ ต้นเพิ่นนะครับ นี่ยอดเยี่ยมเลย ยอดเพิ่นพุ่นครับยอดเพิ่น นะครับยอดเพิ่นเด้อนะกินกับลาบปูลาบปลาโอ้ยคักขนาดพี่น้อง ธรรมชาติล้วนๆปลอดภัยสารเคมีบ่มีเลยนะครับคักขนาด นี่ครับเห็ดผึ่งนะครับนี่ เห็ดผึ่งป่าหรือว่าเห็ดผึ่งแง่นะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นหันดอกแก่แล้วนะครับเนาะ ยังโชคดียังมีให้เห็นนะครับเนาะเฮามาตอนเพิ่นแก่แล้ว ทานได้นะครับพี่น้องทานได้เด้อนี่ นะครับ โอเคผมสิบ่เอาเนาะผมจะเอาไว้ให้เพิ่นเป็น เน่าอยู่นี่เป็นพันธุ์อยู่นี่ซะนะครับเนาะเพราะว่ากินบ่ได้ครับ เพิ่นดอกเถาแล้วนะครับ เจออีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดกอเห็ดไข่นี่แล้วนะครับนี่แกงแซ่บนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วนะครับ นี่ครับพื้นเพิ่นสีบ่แม่นเห็ดแดงนะเพิ่นสีขาวๆนะบ่เป็นหยังครับปล่อยเพิ่นเป็น ธรรมชาติเน่าเปื่อยเป็น ให้เพิ่นมีเชื้ออยู่ตรงนี้เพิ่นก็จะเริ่มเติบโตขึ้นมาครับ งามครับงามงามเจออีกแล้วครับเห็ดกลมๆเนี่ยนะครับ สุดยอดนะครับเป็นสัญลักษณ์ของนิวเคลียร์ <laughs> คือขนาดเลยพี่น้องคือขนาด ครับไอ้น้องมาพอแจ็คพอตอีกแล้วครับมักคอมันพี่น้องดกขนาดนะครับแต่มันยังบ่ใหญ่ครับพี่น้อง ปุดครับ แต่ละกิ่งแต่ละก้านแต่ละงาป้าดกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มักคอครับมักคอเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ ว้ายของแซ่บบ้านเฮาตัวนี้ครับ ขันเพิ่นสุกนี่เนาะ ปอกใส่น้ำปลาร้าใส่พริกผงใส่น้ำ ชูรสเข้าไปว้ายสัวบักคอหรือตำบักคอนี่แซ่บขนาดนี้ครับนี่ บางที่เพิ่นตำใส่ฮอดเปลือกนะครับเป็นสมุนไพรเด้ โอ้ต้นใหญ่ครับ ต้นนี้ผมเห็นตั้งแต่น้อยแล้วนะครับเกิดมาผมก็เห็นแล้วต้นคอหน้าเถาตัน ดกคักครับพี่น้องดกคักขนาดเลย เอาถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆตัวนี้ครับ จริงๆต้นผลใหญ่พุ่นเนาะครับพุ่นเนาะ ดกขนาดเลยมีทุกงาครับพุ่นเนาะกิ่งก้านสาขา มะข้อโอ้ยบักข้อธรรมชาติพุ่นเนาะครับพี่น้อง ดกขนาดเลยครับ งาหักก็มีครับแรงลมพัดเนาะเป็นธรรมชาติเนาะ สุดยอดเลยครับมะข้อพี่น้องมะข้อ โอ้โห มาดกแท้นี่พี่น้อง มาดกแท้ครับพุ่นน่ะหน่วยน้อยเพิ่นได้ครับเป็นแหลมๆเทื่อเพิ่นใหญ่มันก็สิออกกลมๆเป็นวงรีจังหน่อยนะครับวงรี คิดฮอดบรรยากาศเด้อพี่ร้อยผู้ใดบ่ได้อยู่บ้านนอกบ้านนาสมัยตะเก่า ตอนยังน้อยครับนี่ ข้อดกคักขนาด โอ้โหแมงแคงได้สิ่งที่มากับข้อคือแมงแคงนะครับพี่น้อง แมงแคงข้อตัวใหญ่ๆเนาะ ปนหอมๆนะครับปนร่วมกันกับตะกะตงตะกะแตนมันนี่จิงลงจิ้นรอเข้าไป แซ่บปานยังครับ กินปานแมงดาพุ่นเอ็นแมงแคงก็ได้ ครับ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 พี่น้องครับ ข้อต้นนี้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยเนาะดกอีหลี โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปชม ต่อไปครับต่อไปต้นหมักเบนพี่น้อง
ครับอันนี้
นะครับหมักเบนกับคันเพิ่นสุกก็กินได้นะครับเนาะหมักเบน สุกสีน้ำตาลแดงนะครับเนาะ อันนี้เพิ่นยังต้นน้อยอยู่ครับเพิ่นสิมักสิเกิดตามดอนตาม โพ้นตามหยังบ้านเฮานี่นะครับ นี่ครับ มีเป็นพืชที่มีหนามเนาะ แต่ว่าผลท่านใดนะครับผลท่านใด หมักเบนครับ ผักสตันครับอุ้มนี่ หลายขนาดว่าอยากได้หนูท้องขาวจัก3ตัวด้วยเนาะ ออมใส่นะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ยอดอ่อนๆเลยครับ ยอดอ่อนๆเลยผักสตัน ครับพี่น้องครับเป็น ธรรมชาติครับธรรมชาติ ไม่ปลาแต่กินได้นะครับเนาะ เพิ่นจะมีอย่างเลยนะครับเนาะ แต่ก็เอายอดเพิ่นไปนะครับแกงอ่อมใส่หนู โอ้แซ่บไปเลยพี่น้องครับ แกงอ่อมใส่หนูแซ่บขนาดนี้นี่ยอดอ่อนๆพอดีครับ ผักสะตันนะครับผักสะตัน สุดยอดหลายสุดยอดหลาย คัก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  โอ้ยพี่น้องครับแจ็คพอตขนาดครับพี่น้องบัดนี้ ผมมาเจอเห็ดบดครับเต็มต่อเลยพี่น้อง เพิ่นแก่แล้วแต่ก็ยังทานได้นะครับพี่น้องเนาะ เอาไปซุปครับไปซุปอ่อนก็มีอยู่ครับนี่อุ้ย แจ็คพอตแจ็คพอตบ่มีไผมาเจอไหม อู้เจอจนได้ครับวันนี้แจ็คพอตของเราของแสบครับซุปใส่กบใส่เขียดใส่ปลาได้เบิดเลย เก็บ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 พี่น้อง นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ เดี๋ยวตัวนี้ยังใส่ได้เลยครับยังใส่ได้ ดึงกระบอกออกไป เดี๋ยวผมจะเอามีดตัดเอานะครับเนาะ เอามีดตัดเอาดีกว่าหากเพิ่นยังอยู่เนาะ นี่ครับ หากเพิ่น เป็นเชื้อต่อไปครับ สุบคักขนาดเด้อครับนี่เด้อ นี่ครับไอ้น้องนะครับหลังยังไล่ๆอยู่นี่ ทานได้นะครับเพิ่นก็สิมีพวก อันนั้นมากินอยู่นะครับเนาะ ไอ้ พวกหอยพวกอย่างนะครับก็ธรรมดาครับธรรมชาติก็พึ่งพากันแล้วกัน โอ้แจ็คพอตจนได้วันนี้ หาเห็ดเพาะแต่เจอเห็ดบดพี่น้องเอ้ย คักครับคักคักคัก นี่ ซุปได้เบิดครับนี่เมื่อต้ม ดอกใหญ่ๆครับ เดี๋ยวสิตัดขาเพิ่นหน่อยก่อน ว่าอยากให้เพิ่นสูญพันธุ์นะครับเนาะนะครับจากตอนนี้ ตัดไว้ตัดไว้เดี๋ยวผมตัดไปครับ ครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับผมก็ยังคง เชื่อเพิ่นไว้นะครับต่อเพิ่นในต่อไว้นะครับเนาะนี่ ให้เพิ่นเน่าเปื่อยลงไปเดี๋ยวเพิ่นก็จะเป็น เฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับเนาะเพราะอุณหภูมิเพิ่นเหมาะสมนะครับ โอเคผมเอาเท่าที่จำเป็นนะครับเนาะเท่าที่กินได้ครับ ไปต่อครับ